ถ้าไปพูดที่เป็นติรฉานกถาทั้งหลาย ก็เป็นอันว่า ไปพูดกันนอกสุญญตาวิหารนอกวัดสุญญตา ไม่ได้อยู่ในวัดสุญญตา และแม้ว่า จะมีความตรึกนึกคิดในจิตใจ ก็ให้ตรวจตราพิจารณาระมัดระวัง ห้ามจิตใจนึก ไปในทางที่เรียกว่ากามวิตก ตรึกนึกคิดไปในกาม พยาบาทวิตกตรึกนึกคิดไปในทางพยาบาทปองร้าย วิหิงสาวิตก ตรึกนึกคิดไปในทาง เบียดเบียน แต่ว่าสนับสนุนจิตใจให้คิดนึกไปในทางเนกขัมมะ การออก จาก เครื่องผูกพันทั้งหลาย ไม่ให้เข้ามา รึงรัด ผูกมัดจิตใจ อันเรียกว่าเนกขัมมวิตก ให้ตรึกนึกคิดไปในทางไม่พยาบาท ประกอบด้วย เมตตา ตรึกนึกคิดไปในทางที่ไม่เบียดเบียน ประกอบด้วยกรุณาเป็นต้น ดังนี้ ก็เป็น เนกขัมมวิตก อัพยาบาทวิตกอวิหิงสาวิตก ระวังจิตใจมิให้นึกคิดไปในทางอกุศล และวิตก ที่เป็นกามวิตกเป็นต้น แต่ให้ตรึกนึกคิดไปในทางที่เป็นกุศล อันเรียกว่ากุศลวิตกมีเนกขัมมวิตกเป็นต้นดังกล่าวนั้น เมื่อเป็นดังนี้ก็ชื่อว่า ได้ตรึกนึกคิดอยู่ในวัดสุญญตา ในวิหารสุญญตาเช่นเดียวกัน ฉะนั้น พระพุทธเจ้า จึงได้ทรงสั่งสอน ให้คอยตรวจพิจารณาจิตใจของตนอยู่เสมอ ว่ามีนิวรณ์ ข้อใดข้อหนึ่งอยู่หรือไม่เมื่อมีอยู่ก็ให้รู้ว่ามีแล้วก็ให้รู้ว่ายังละไม่ได้ และเมื่อตรวจพิจารณาดูว่า ไม่มีก็ให้รู้ว่าไม่มี ตามความเป็นจริง ถ้ายังมีอยู่ ปล่อยให้นิวรณ์ครอบงำจิตใจอยู่แล้วก็เป็นอันว่า ออกไปจากวัดสุญญตา ออกไปจากวิหารสุญญตาเช่นเดียวกัน แต่ว่า เมื่อนิวรณ์สงบลงได้ก็เป็นอันว่าได้เข้าวัดสุญญตา เข้าวิหารสุญญตา และได้ตรัสสั่งสอนไว้ ให้ปฏิบัติให้ยิ่งขึ้นไปกว่านั้น โดยที่กำหนดพิจารณา ขันธ์ห้า ให้เห็นความเกิดความดับของขันธ์ห้า ว่ารูปเป็นอย่างนี้ ความดับ ความเกิดของรูปเป็นอย่างนี้ความดับของรูปเป็นอย่างนี้ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอย่างนี้ ความเกิดของเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอย่างนี้ความดับของสัญญาของเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอย่างนี้ เมื่อมาปฏิบัติ พิจารณาให้เห็นความเกิดความดับ ของขันธ์ห้าอยู่ อัสมิมานะ คือความสำคัญหมายว่าเรามีเราเป็น หรือว่าเป็นเราเป็นของเรา ก็ย่อมจะไม่บังเกิดขึ้น ในขันธ์ทั้งห้า แต่ถ้าขาด ตาที่มองเห็นเกิดดับ ในขันธ์ห้า ก็ย่อมจะต้องมีอัสมิมานะ คือความ สำคัญหมายว่าเรามีเราเป็น ยึดถือว่าเรามีเราเป็น ยึดถือว่าตัวเราของเราอยู่ในขันธ์ห้า และเมื่อเป็นดังนี้ แม้ว่า จะได้สมาธิ มาโดยลำดับ สูงเท่าไหร่ก็ตาม เมื่อยังมีอัสมิมานะอยู่ ก็เป็นอันว่า ยังไม่เข้าถึงวัดสุญญตา หรือวิหารสุญญตาที่เป็นขั้น ละเอียดที่สุด หรือที่บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง ยังเสื่อมได้ ต่อเมื่อ ได้มาหัดปฏิบัติให้ได้ปัญญามองเห็นเกิดดับ แห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ละอัสมิมานะดังกล่าวได้ ก็เป็นอันว่า ได้พบวัดสุญญตา วิหารสุญญตา อันเป็น วัดที่ บริสุทธิ์บริบูรณ์ สูงสุด ในพุทธศาสนา ฉะนั้น ตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอนไว้ ดังที่แสดงเล่ามานี้ จึงเป็นข้อที่ผู้ปฏิบัติธรรมะ จะพึง ทราบ และพึง สนใจ ใฝ่แสวงหา วัดสุญญตา หรือวิหารสุญญตาในจิตใจ ให้พบ แม้ว่า จะเป็น วัดสุญญตาหรือวิหารสุญญตา ที่ยังเป็นชั้นนอกอยู่ก็ตาม หากว่า ได้พบ วัดสุญญตาวิหารสุญญตาเช่นนี้ในจิตใจของตนเองแล้ว ก็จะทำให้ได้พบกับ ความสุข ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว อันเรียกว่า เนกขัมมสุข ปวิเวกสุข อุปสมสุข สัมโพธิสุข วิมุตติสุข ตั้งแต่เบื้องต้นได้ แต่หากว่า ยังไม่ได้พบวิหารสุญญตาหรือวัดสุญญตา ในจิตใจของตนเอง บ้างแล้ว แม้จะเข้ามาสู่วัดหรือวิหาร ที่เป็นของกายในภายนอก จะตั้งอยู่ในบ้านก็ตามตั้งอยู่ในป่าก็ตามที่ไหนก็ตามเป็นอันว่า ยังไม่ได้พบกับวัดสุญญตา วิหารสุญญตา อันเป็นพุทธศาสนาอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นที่สถิตของพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ยังไม่ได้พบพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้น ต้องปฏิบัติให้ได้พบวัดสุญญตาวิหารสุญญตา แม้จะเป็นชั้นนอกชั้นต่ำก็ตามที ก็เป็นอันว่าได้เริ่มพบกับความสุข ได้เริ่มพบกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ได้เริ่มพบกับพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้น สุญญตาวิหารหรือวัดสุญญตาวิหารสุญญตานี้จึงขัน สติปัฏฐานก็อยู่ในวัดนี้ ธรรมะอื่นๆเป็นต้นว่า สมปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดมรรคมีองค์แปด อันเป็นโพธิยปักขิยธรรมทั้งสิ้น พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ทั้งหมดก็อยู่ในวัดสุญญตาวิหารสุญญตานี้ทั้งหมด เข้าไปได้แล้วจะได้พบท่านทั้งนั้น ต่อจากนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป